ขอกราบเรียนเชิญท่าน นายกนิพนธ์บุญญามณีนะครับนะครับ ห้าแห่งครับคืนนี้มวยชนกันสงขลานะครับ
ไม่กี่วันแต่ว่าท่านก็จะอยู่กับพวกเราที่นี่ตลอดไป นะครับครับ ท่านมาก็ดำเนินการในการที่จะเตรียมการเป็นเจ้าภาพเต็มที่ครับตอนนี้กำลังปรับปรุงสนามกีฬาติณสูลานนท์นะครับ
ครับก็ในโอกาสนี้ได้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะครับ
ต่อไปนี้เราจะมีเวทีมวย ประจำที่นี้ ก็ต้องค่ายได้อบจเนี่ยนอกเหนือต่ำถนน ต่ำสะพานแล้วเรื่องกีฬา แดนคนตกค้าเพื่อขัดเลือกเด็กต้นค้าไปแลกของนายกอีกคนครับอ่าดังนั้นครับ
พลายมรกตจัดชุดใหญ่ให้ครับ ไปหนึ่งชุดโอ้โหตั้งรับไม่ทันครับทางด้านเรือพลายน้ำเงิน โอ้โห ประจำค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับแฟนมวยครับ ได้รับผู้แพ้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ แถมอีกคนละ หนึ่งพัน บาทครับโอ้โห ใจปั้มจริง